สี่ พระเอกยังภักดี แม้ยังไม่ถูกดันให้เป็นพระเอกละครหลังข่าวเรียกได้ว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านหมุนเวียนจริงๆสำหรับช่อง เจ็ด เอช ดี เพราะมีนักแสดงที่ไม่ต่อสัญญาและโบยบินไปเป็นนักแสดงอิสระหรือโผล่ไปซบช่องคู่แข่งรวมถึงมีคนที่โดนปลดออกจากช่องก็หลายคนเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่ขอภักดีและขอต่อสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดสีไปอีกยาวๆในวันนี้เราก็มีสี่พระเอกที่ขอภักดีต่อช่องแม้จะยังไม่ถูกดันเป็นพระเอกหลังข่าวก็ตามมาฝากกันด้วยเอาเป็นว่าจะมีใครบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า หนึ่ง พระเอกหนุ่มแชปวรากรสวัสดิ์กรที่โดดมาซบและเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับช่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นพระเอกละครหลังข่าวกับเขาเสียทีแต่ก็ยังอยู่กับช่องเจ็ดไม่ไปไหนและมีผลงานออกมาให้ติดตามกันรัวๆ สอง พระเอกหนุ่มบอสชนะการภูสิริวงศ์ที่เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับช่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีผลงานโดดเด่นมาโดยตลอดเรียกได้ว่าโดดเด่นจนแฟนๆหลายคนออกปากเชียร์ให้ช่องดันเป็นพระเอกละครหลังข่าวได้แล้ว สาม พระเอกหนุ่มเมฆ จุติ จำเริญเกตุประทีปที่มีผลงานละครหลังข่าวออกมาให้ติดตามกันรัวๆแต่ก็ยังไม่ถูกผลักดันให้เป็นพระเอกละครหลังข่าวกับเขาเสียทีแต่ก็ยังไม่คิดหนีไปไหนอีกเช่นเดียวกัน สี่ พระเอกหนุ่มโอรททีวรโรจน์โยธินซึ่งมีดีกรีเป็นผู้ชนะเลิศ The จี คิว Gentleman Search สองพันสิบเก้า จากนิตยสาร จี คิว เพราะมีผลงานละครเย็นออกมาให้ติดตามกันตลอดแต่ก็ยังไม่ได้เป็นพระเอกละครหลังข่าวโดยจะต้องบอกเลยว่าหนุ่มๆที่กล่าวมานั้นมีผลงานโดดเด่นกันทุกคนเลยเรียกได้ว่าโดดเด่นจนแฟนๆอยากจะให้เห็นผลงานการเป็นพระเอกละครหลังข่าวบ้างเอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆด้วยนะคะเชื่อว่าวันหนึ่งจะต้องมีโอกาสขยับมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวแน่นอนตอนนี้ก็ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ไปก่อนเพราะแม้จะยังเป็นแค่พระเอกละครตอนเย็นแต่อย่างน้อยก็มีผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอด